ต่อไปนะครับเป็นเรื่องหมูหมู เรื่องหมูหมูที่ไม่หมูเลยนะครับไม่หมูจนขนาดเจ๊จง นะเจ้าของหมูทอดเจ๊จงอ่ะต้องออกมาขอโทษลูกค้าฮะ เจ๊จงขอโทษลูกค้าเพราะอะไรเดี๋ยวมาว่ากันแต่มันเกี่ยวเนื่องกับข่าวนี้ครับคือราคาของหมูมันแพงขึ้นมากๆเลย เขาบอกแพงกว่าช่วงตรุษจีนอีกนะฮะปกติเราจะทราบกันดีใช่ไหมช่วงตรุษจีนทั่วเทศกาลเนี่ยราคา พวกสินค้าอุปโภคบริโภคมันขึ้นอ่ะพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ราคามันขึ้นอ่ะแต่เขาบอกว่าเที่ยวเนี้ยทำไมประเทศไทยหมูมันแพงขึ้นแพงขึ้นเลยแพงขึ้น สูงสุดในรอบ10 ปีเลยยิ่งกว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนซะอีก คราวนี้เรามาดูนะฮะ ผมมาเทียบราคาหมูเนื้อแดงให้เห็นเลยนะฮะ3 เดือนย้อนหลังคือเริ่มต้นตั้งแต่พฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมนะครับพฤษภาคม ราคาหมูยังอยู่ที่147 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ147 บาทต่อกิโลกรัมพอมามิถุนายนขึ้นมาเป็น152 บาทอันนี้บวกมา5 บาทแล้วนะฮะพอมาเดือนกรกฎาคมเดือนนี้นะฮะเพิ่มขึ้นมาอีก15 บาท เป็น167 บาท ก็คือตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงกรกฎาคมเนี่ยเนื้อหมูขึ้นมา20 บาทนะฮะจาก147มาเป็น167นี่คือที่มาจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะฮะขึ้นมา20 บาทถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา 13% แล้วนะครับ ทางนี้ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย มันเป็นราคาที่กระทรวงพาณิชย์แจ้งออกมาแต่เขาบอกว่าราคาเนื้อแดงในหลายพื้นที่มีการปรับตัวสูงขึ้นกว่านี้อีกนะฮะ หมายถึงถ้าไปในพื้นที่จริงๆไปในตลาดจริงๆราคามันขึ้นกว่านี้อีกราคาหน้าเขียงเนี่ย บางพื้นที่นะฮะเพิ่มขึ้นจากกิโลกรัม160เนี่ยไปเป็น170 180แล้วนะครับสูงกว่านี้อีกนะฮะ คราวนี้หลายคนถามว่าแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรอ่ะ ทำไมหมูมันขึ้นแพงอย่างนี้อ่ะ3 สาเหตุหลักๆเลยครับ ดูทางนี้เลยนะฮะหน้าจอสาเหตุหลักๆครับสาเหตุแรก ความต้องการบริโภคเพิ่มสูงขึ้นครับเพราะอะไร เพราะเราอุตส่าห์ปิดล็อกมาเราอุตส่าห์ดูแลตัวเองมาอย่างดีงาม 2-3 เดือนนะไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศแล้วอ้าวค่อยๆคลายล็อกระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3ระยะที่4ก็ว่าไปความต้องการมันเลยเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจธุรกิจกลับมาเพิ่มกลับมาเปิดถูกต้องไหมฮะเปิดเทอมกลับมาเปิดอ่ะความต้องการมันเพิ่มขึ้นนี่คือสาเหตุที่1สาเหตุที่2ครับหมูมีผลผลิตลดลง ของมันน้อยลงอ่ะราคามันก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นธรรมดาแล้วทำไมหมูถึงมีผลผลิตลดลงล่ะเชื่อไหมฮะว่าที่ผ่านมาร้อนมากไม่ใช่แค่คนนะฮะที่ทนความร้อนไม่ค่อยได้หมูมันก็ทนไม่ได้ หมูมันบอกฉันร้อนเหลือเกินสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรฮะมัน burn ฮะ ร่างกายมัน burn นี่เรื่องจริงนะฮะเขาบอกว่าหมูมันโตช้าเพราะมันร้อน ผมเลยเข้าใจว่าถ้ามันร้อนแสดงว่าร่างกายมัน burn นะพอมัน burn ปุ๊บมันก็ลด <laughs> มันก็กว่ามันจะอ้วนกว่ามันจะถึงเวลาที่เราสามารถที่จะไปบริโภคมันได้ก็ช้าลงมันก็เลยทำให้ผลผลิตลดน้อยลงนี่คือสาเหตุที่2มาสาเหตุที่3ครับ นี่คือสิ่งที่ต้องชื่นชมนะฮะว่าไทยทำได้ดีมาก คือเราสามารถที่จะควบคุมการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกันในสุกรได้ดีมากๆ ไม่มีเข้ามาในประเทศเราเลยนะฮะแต่ในทางกลับกันครับ ประเทศเพื่อนบ้านก็ดี ประเทศจีนก็ดีนะครับ เขาเจอโรคนี้ฮะปัญหาโรคอหิวาแอฟริกันในสุกร โดนเลยฮะ แล้วเขาทำยังไงอ่ะเขาไม่มีหมูกินอ่ะเขาก็ต้องมาหา คนที่สามารถที่จะส่งออกให้เขาได้ และเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถส่งออกหมูให้เขาได้ นั่นหมายความว่ามีส่วนหนึ่งเราส่งออกไป มันก็เลยทำให้ปริมาณในประเทศของเราลดน้อยลง หมูมันก็เลยแพงขึ้น นี่แหละฮะคือสาเหตุหลักๆ3สาเหตุนะครับว่าทำไมถึงแพงขึ้นอ่ะแล้วต้องทำยังไงอ่ะ โอ้ พอหมูแพงขึ้นทำยังไงล่ะ ร้านค้าที่เป็นผู้ประกอบการก็ต้องขึ้นราคาสิครับ พอขึ้นราคาแล้วใครโดนล่ะครับ ผู้บริโภคอย่างเราเราโดนสิครับ ถึงขนาดเจ๊จงออกมาขอโทษเลยนะฮะไปดูหน่อยเจ๊จงเขาขึ้นป้ายขอโทษเลย เจ๊จงแห่งหมูทอดเจ๊จงนะฮะออกมาขอโทษเลยครับ ผมอ่านข้อความเจ๊ขอโทษนะฮะ เจ๊ต้องขอโทษด้วยนะคะ หมูขึ้นราคามาหนักมาก เอ๊ะผมต้องทำเสียงเจ๊ยังไงอะ เจ๊ประมาณนี้ได้ไหม เจ๊ต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> หมูขึ้นราคามาหนักมาก เจ๊ขอปรับราคาขึ้น เฉพาะราดข้าวใส่ถุงกับหมูทอด ถ้าหมูลงราคาเมื่อไหร่แล้วก็เจ๊สัญญาเลยนะ ว่าเจ๊จะปรับลงมาให้เหมือนเดิม เจ๊สัญญาแล้วนะครับ ผมออกตรงนี้รายการแล้วนะฮะทุกคนแคปไปหมดแล้วนะฮะว่าเจ๊ถ้าหมูมันลดลงเจ๊ต้องปรับลดจริงๆนะ ฮะ อ่ะคราวนี้ราคาของเจ๊ขึ้นเท่าไหร่ ราคาข้าวหมูทอดเนี่ยแต่ก่อนเจ๊ขายอยู่นะครับก่อนที่จะปรับราคาเนี่ยอยู่เดิมเนี่ยอยู่ถุงละ21 บาท 21 บาท ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 23 บาท ขึ้นมา 2 บาทสำหรับหมูทอดโลนึงนะครับ ถ้าคือซื้อเป็นโลเนี่ยจากเดิมอยู่ที่ 260 บาท ขึ้นมา 20 บาท เป็น 280 บาทนะครับ ใครที่เคยไปกินหมูทอดเจ๊จงนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่ามันอร่อยยังไง แล้วก็ได้รับผลกระทบนี้อย่างไรนะฮะ นะมีคอมเมนต์เข้ามาขออภัยนะครับเนื่องจากคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากผมไล่พยายามจะไล่อ่านนะฮะ สวัสดีมีสวัสดีทักทายกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ คุณ ลิตานะครับบอกว่าเคยมีรายได้จากชาวต่างชาติช่วง high season ปีนี้อดยาวไปเลยค่ะเพราะไม่มีฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยอันนี้เห็นใจครับเข้าใจเลยนะครับ มี จะจองโรงแรมและรีสอร์ทในเมืองกาญจนบุรีโอ้ดีมากเลยฮะ คุณธนานวัฒน์นะขออภัยถ้าผมอ่านผิดคุณธนานวัฒน์ใช่ไหมฮะไม่ต้องกินหมูเลย อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ว่าเดี๋ยวเจ๊จงเขาปรับลดราคานะครับ มีใครอีกฮะทักทายเข้ามานะไข่ก็แพงครับคุณภูเวียงบุตรเชียงคำบอกว่าไข่ก็แพงนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คราคาทีมงานเช็คราคาไข่หน่อยได้มันแพงขึ้นมายังไงเพราะอะไรจะได้เล่าให้เขาฟัง นะครับ Love Story นะครับบอกว่าแผงละ89 บาทใน Big C นี่คงพูดถึงไข่ใช่ไหมครับเป็นการตอบคำถามของคุณภูเวียงนะฮะ
มีคนถามว่าถ้าแอปเป๋าตังเดิมอยู่แล้ว
ถามอะไร
ใช้แอปเดิมได้เลยไหมคะ
ถูกต้องฮะ ถ้ามีแอปเป๋าตังเดิมนะครับอันนี้ข้ามกลับไปที่ <laughs> ที่เราเที่ยวด้วยกันนะฮะถ้ามีแอปเป๋าตังเดิมสามารถใช้แอปเดิมได้เลยนะครับง่ายๆชิวๆสบายๆผมโหลดมาแล้วเหมือนกันนะแอปเป๋าตังเนี่ยก็ง่ายมากเลยฮะเข้ามาแล้วก็ลงทะเบียนแต่อย่าลืมบัตรประชาชนนะอยู่กับตัวด้วยนะฮะเวลาลงทะเบียนนะครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์คร่าวๆนะมาต่อกันที่เรื่องหมูนิดเดียวอีกนิดเดียวฮะสั้นๆนิดเดียวนะครับ ถ้าหมูแพงอย่างนี้จะต้องทำยังไงล่ะทางภาครัฐออกมาทำยังไงนะครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับก็มีการหารือกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติให้ดูแลราคาหมูหน้าฟาร์มไม่ให้เกิน80 บาทต่อกิโลกรัมหมูหน้าฟาร์มความหมายคืออะไรคือหมูเป็นๆนะ ยังไม่ได้ถูกแล่นะครับยังไม่ได้ถูกฆ่าเนี่ยให้ไม่เกิน80 บาทต่อกิโลกรัมเพื่อที่จะควบคุมราคา หมูหน้าเขียงไม่ให้เกิน 150-160 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าราคาหน้าฟาร์มเนี่ยหมูหน้าฟาร์มเนี่ยตกกิโลละประมาณ 86 ถึง 87 บาท บางแห่งนะฮะบางฟาร์มเนี่ยมีแนวโน้มอาจจะขึ้นไปถึงกิโลกรัมละ90 บาทเพราะฉะนั้นกรมการค้าภายในก็พยายามไม่ให้เกิน80 บาทนะครับแล้วถ้ามันเกินเราทำยังไงอีกหนึ่งวิธีฮะที่ทางภาครัฐทำได้ก็คือว่าจะมีมาตรการคุมเข้มโดย จำกัดปริมาณส่งออกหมูครับ ไม่รู้จะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเพราะอย่าลืมนะครับว่าต่างชาติเขาคงจะให้ราคาดีนะฮะในการส่งออกไปเพราะประเทศเขาไม่มีเขาขาดถูกต้องไหมครับก็รอดูนะฮะนี่คืออีกหนึ่งวิธีที่สามารถทำได้คือจำกัดปริมาณส่งออกและเปิดจำหน่ายหมูธงฟ้านะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของหมูนะครับใครได้รับผลกระทบอย่างไรก็ต้องช่วยๆกันนะฮะเดี๋ยวสักพักน่าจะดีขึ้นนะฮะกับสถานการณ์นี้นี่คือราคาหมูที่แพงขึ้นตอนนี้มาดู